เดี๋ยวเราจะไปปลอมตัวเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ไปคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ yes.
Ticket.
Uh, ticket I'm not buying yet. Thank you.
การ speak หน่อยเนาะ Go to เชียงใหม่
Excuse me คุณโรเซ่ what do you want คะ
ฝรั่ง
อุ๊ยพูดไทยชัดมากเลย
ฝรั่ง
ระวังค่ะ car garden นะคะ รถสวน
I give for you.
อุ๊ย นี่นะคะ มูลค่าแหวนนี้นะคะ อยู่ที่สี่ล้านบาทสี่ล้านบาท
สุดโต่ง It's huge.
I'm not คนไทยปิดดิวได้ไหมเวลาพูดภาษาอังกฤษอะ สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่เต๋อภาษาอังกฤษหยาบนะคะประมาโอ้โห เดี๋ยวนะคอนแทคเลนส์จะหลุดนะฮะ วันนี้นะคะ แบบสับแบบใหม่เธอ ฉันไม่เคยทำสิ่งนี้ก็คือ เราจะปลอมตัวไปเป็นนักท่องเที่ยว นี่โดยการใส่คอนแทคเลนส์ปุ๊บ ทุกคนไม่รู้เลยว่าเป็นคนไทย
ฝรั่งเลย
ฝรั่งเลย
ข้าวเลย
เออตามน้ำข้าวเลย ทาปากสีแดงๆปุ๊บ ไม่ใช่คนไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่หมอชิต เดี๋ยวเราจะไปถามทางว่าแบบเออถามคุณลุงคุณป้าที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นว่าเออไปซื้อตั๋วอะไรยังไง ที่ไหนอะไรยังไงดูซิว่าแบบภาษาอังกฤษของคนที่ขนส่งเนี่ยเขาเป็นยังไงกันนะคะ แล้วก็เราไปจตุจักรต่อด้วย เพราะจะบอกว่าแม่ค้าพ่อค้าที่จตุจักรเนี่ยเขาต้องคุยกับชาวต่างชาติเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปปลอมตัวเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ไปคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษซื้อของช้อปปิ้งกับเขาเป็นภาษาอังกฤษดีไหมคะทุกคน
ดี
เออ
สิ
ดูสิจะเป็นยังไง เอออ่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ตอนนี้ถึงที่ขนส่งแล้วนะคะ เพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ Hello, excuse me. Uh, I am going to Chiang Mai. Which platform I'm going to?
เชียงใหม่
Chiang Mai, yes.
Ticket.
Uh, ticket. I'm not buying yet.
No ticket.
No ticket yet.
You outside.
Go outside.
Counter two six.
Counter number two six.
You you you.
Okay, uh, two six over here. All right. Buy the ticket there.
Ticket, yeah.
Go to Chiang Mai.
เชียงใหม่
All right. Thank you so much. I appreciate that. Thanks. อ่ะการสื่อสารภาษาอังกฤษเขาก็เขาฟังฉันรู้เรื่องแล้วเขาก็แก้ปัญหาให้ฉันได้อย่างดีเลยนะคะ เออเลิศยี่สิบหก Hello, I'm going to Chiang Mai.
You you go you go uh one buy you want buy ticket
Yes.
go to the today.
Yes. Thank you.
การ speak หน่อยเนาะ Go to เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่
คะ
เชียงใหม่
Hello. Uh, I want to check with you how much for the ticket to go to Chiang Mai.
Hello. อ่า five hundred ninety-four บาท for one ticket.
Five hundred for one ticket. What about five people?
Five ticket.
Five ticket.
Two thousand nine hundred fifty บาท eight seven บาท
Is how how much? I'm sorry.
Two thousand nine hundred seventy บาท
Okay, now which platform we have to go?
Platform you have ticket?
Not not yet. I'm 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 asking which which platform?
Uh you want six o'clock or seven fifty?
Seven fifty.
Seven fifty, platform number one one five.
One one five. Okay.
Inside.
Two thousand
Nine hundred seven.
eight hundred. Oh, two thousand nine hundred something. Okay, all right. I'll check with my friends. I come back.
Okay.
Thank you so much.
อ่า
This is Chiang Mai, yeah?
เชียงใหม่
Going to Chiang Mai. All right, perfect. Thank you so much. You're help. You're really helpful. Thank you so much. เขาเข้าใจแล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี ก็คือพูดในเนื้องานอะไรของเขาได้ดีมากๆนะคะ ต่อให้เป็นแบบ เออมีอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีนะเออ ดีดีอ่ะอ่ะใครต่อ
ทุกคนดูไม่กลัวเลยเนาะ
เออเออทุกคนดูไม่กลัวเลยเธอ ฉันชอบตรงนี้มาก ทุกคนแบบ อะไรยังไงเท่าไหร่ไปไหน เออฉันถามถึงแพลตฟอร์มเขาก็บอกว่ามีตั๋วหรือยังคือเขารู้ว่า process การทำงานของเขาเป็นยังไงเขาถึงถามว่ามีตั๋วแล้วหรอ ฉันก็บอกยังไม่มีถ้ายังไม่มีแล้วจะไปกี่โมง ถ้าไปกี่โมงนี้นี้จะเป็นแพลตฟอร์มนี้นี้นี้ได้ดีนะอ่ะเดี๋ยวเราลองถามคนนี้ดีกว่าว่า um excuse me
อะไรอ่ะ
มึงแล้วที่ตลกเลยนะ พวกแม่ๆอะที่นั่งขายตั๋ว
ค่ะ
ความเลิศคือแต่งหน้าตลอดเวลา แต่ตอนที่กูอ่ะเดินเข้าไปซื้ออะยังไม่วางแป้งเลยอ่ะ แล้วแบบแล้วก็ hi hello เลิศชอบ ฉันชอบความแบบความสวยต้องมาก่อน เราเป็นพนักงานอะเนาะแล้วเราเจอคนเยอะๆอะยังไงเราก็ต้องสวย เพราะฉะนั้นปัดต่อไปแม่ อย่าให้หนังตามันโล่ง คุณแม่คุณพ่อที่เป็นพนักงานที่นี่ขออนุญาตเรียกคุณแม่คุณพ่อเลยเพราะว่าท่านแบบค่อนข้างมีอายุกันแล้ว แต่ภาษาอังกฤษไม่เลือกอายุจริง ๆ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายพูดภาษาอังกฤษได้ช่ำชองและคล่องมากๆนะฮะคือเขาทำทุกวันอะเนาะพอทำทุกวันอะเธอ ภาษาอังกฤษอะพอมันพูดทุกวันอะเออยิ่งเป็นพูดในเนื้อเรื่องซ้ำๆมันเนื้อเรื่อง ตั๋ว
In one hundred fifty meters, turn left.
อ่ะพอเวลาเขาพูดอะไรซ้ำๆอย่างเช่น ทั้งเรื่องค่าตั๋วเอ่ย ค่ะไอ้เหี้ย
Turn left.
Make a U-turn.
เขาค่อนข้างรู้ศัพท์ในเนื้องานของเขาดีอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดภาษาอังกฤษเขาเลยช่ำชองแล้วก็มั่นใจในการพูดด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดตามมาถ้าเราพูดแบบบ่อยๆคือกูไม่รู้ว่าขนส่งอะเขาเงียบอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าแต่วันนี้มันค่อนข้างเงียบเนอะคนคนไม่เยอะคนไม่ใดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าไปเป็นยังไงแล้วอีปุ๋ยเขาเสือกพูดคำต้องห้ามมาแต่เราไม่รู้นะว่าต้องห้ามที่ขนส่งด้วยหรือเปล่าแต่คือ ที่ airport ห้ามแน่นอนนะคะแล้วเขาพูดก็บอกอุ้ยมึงเราทำตัวกันแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเหมือนเราจะมาวางละเลยเออ
เออ ก็เหมือนจริงไงดอก
ก็เหมือนจริงก็เหมือนจริงแล้วก็บอกว่าอุ้ยห้ามพูดนี่ปุ๋ยเขาห้ามพูดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เดินออกมาจากตัวอาคารเนอะเพื่อจะมาเอ่อตู้ซื้อตั๋วนะคะสักแป๊บหนึ่งรปภเดินตามมา
กูก็กลัว
เอาแล้วแล้วก็บอกโทษนะครับโทษนะครับกูเอาแล้ว กูไม่รู้ว่าจะโดนเรื่องอะไรหนึ่งเขาได้ยินที่อีปุ๋ยพูดหรือเปล่าหรือสองเขาไม่ให้ถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าเรามีกล้องอะไรอย่างเงี้ยเออหรืออะไรยังไงสรุปแล้วคือมึงเข้าใจปะเวลารปภเขาเข้ามาคุยเขาจะมาเข้าเข้ามาคุยใกล้ๆตัวเรา
เออมันจะช้าป่ะ
แล้วก็จะไม่มีใครได้ยินว่าเขาเราคุยอะไรกันแล้วคนทั้งลานตรงนั้นนะมองหมดเลยแล้วกูแบบอีดอกเอ้ยนึกออกไหมมองกันหมดเลยกูเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วแต่คือเขาแค่มาถามว่าคุณคุณคุณทำอุปกรณ์กล้องหล่นหรือเปล่าเพราะเหมือนมีอุปกรณ์กล้องหล่นแล้วเราเป็นคนเดียวที่ถือกล้อง
เออ
เขาก็เลยคิดว่าเอออุปกรณ์เราทำหล่นหรือเปล่าสรุปเราก็ไม่ทำหล่นใช่ไหมแน่ๆนะอีดอกไม่ใช่ของเรานะอันนั้นนะโอเคเจอกันที่จตุจักรค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตลาดต้นไม้ทั้งหมดนะคะคุณโรซี่ want something to go to uh, grow in your house ไหมคะคฤหาสน์ที่ฉะเชิงเทรา
ยาแพรกค่ะ
หญ้าแพรก What is หญ้าแพรกคะคุณโรซี่
เป็นไงนะอันนั้นปะ
เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะทำตัวเป็นชาวต่างชาติก่อนเลยมาคุณโรเซ่ what do you want คะ What do you want
ฝรั่ง
อุ๊ยพูดไทยชัดมากเลย
แล้วฝรั่ง อะไรออก
<laughs> ระวังค่ะ car garden นะคะรถสวน
ไอ้
<laughs> อันนี้อันนี้ต้นไม้นี้คุณคุณโรเซ่อาจจะอยากอยากนิดนึง มะยงชิด
อ๋อ shit
yes มะยงชิดนะคะ อันนี้เป็น plant fruits นะคะ คุณคุณโรเซ่ can grow in your ฉะเชิงเทรา country and eat guava eat a lot of thing นะคะ avocado ด้วยค่ะ มีดัมออตตุรกีด้วยนะคะ They have everything here. How much is it?
Two hundred บาท
two hundred. Let me try นะ
มิลเลอร์
Oh, thank you.
So you นะ
Beautiful ไหม Very beautiful เนาะ Okay, I take this one.
It's fish.
I take this one because you speak English with me. This one ไปเลย คุณผู้ชมหนึ่งอัน
อ๋อ
I will buy you one Rose. I will buy you one pick one เลย
Thank you.
เป็นฝรั่งที่พูดได้สามคำ Thank you. Wow, good. I will try this one นะโรเซ่
คิ้วเนาะ
Cute. Take it.
เร็ว
This one ด้วยนะคะ This one beautiful ไหม
Beautiful.
Beautiful a lot ไหม
มาก very
Very, very. Take this one ด้วย Take it off for me, please, Rosie. This one ก็ cute.
คิ้วอันนี้
This one cute or this one not cute?
This one, this one, this one better than
Okay, let me try. Take them all. Take this one too. How to wear it คะ mother?
เอ่อ this one hundred fifty
How to wear it?
เอ่อ
อ่าโอ้ magnet หรอ Amazing Thailand มากแม่ Amazing มาก
ห้า
อ๋อ
สิบบาทก่อนนะคะ มันจะสั้นหรือ
แบบนี้
เธอต้องลงไปข้างหน้าสิ
เปล่ามัน มันเป็นสร้อยสั้นอะค่ะ
เออ
ฟ้ากับ
It's too short. Sorry. That's it ค่ะ Bill, please. With discount, please.
เดี๋ยวคิดราคาเต็มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลดให้ทีเดียว This two hundred บาท
Oh, two hundred baht.
one twenty
One twenty.
อันนี้ sixty เอ่อ thirty ninety บาท
Thank you.
eighty
Oh.
two hundred บาท
Six
เอ่อ for you
hundred ninety.
six hundred บาท
Thank you, Mother. You're the best. Your English is so good too. I love it. I love it. Let me scan. Let me scan your คิว อาร์ code เลย six hundred บาทไป ปะพังกร
ใช่
สี่ยานไป <laughs> ยานมาก
นามสกุลอะไร
มึงมาเปิดร้านเหรอ Here you are ค่ะ Thank you so much.
I love
Thank you. Thank you.
I give ring for you one more.
อุ้ย
อุ้ย
Which one, mother?
This set
One
for you.
one ถาดเลยได้ไหม ได้ไหม
ได้ for you one hundred บาท I give for you.
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
Thank you, mama. นี่ Thank you so much.
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายมา มา See you again.
Bye bye ค่ะ See you again.
อืม
นี่นะคะ มูลค่าแหวนนี้นะคะ อยู่ที่สี่ล้านบาทสี่ล้านบาทนะคะ เขาแถมฟรีนะคะ เนื่องจากเราซื้อของครบหกร้อยบาท เขาจะแถมแหวนสี่ล้านบาทฟรีนะคะ เชิญเลยเออนะ
เหรอน่ารักเนี่ย
เออ อ่า ภาษาอังกฤษดี เราอุดหนุนนะคะอ่ะไปร้านต่อไปใช่ไหมโรเซ่ I want to try.
เนี่ยไง this skirt.
This two color
อ่าฮะ Show me another color.
black or dark blue.
Can I try? How much?
Two thousand ninety บาท
Two thousand
อันนี้จ้ะ
จ้า
โอ้ย
ไม่รอด
มโห
<laughs>
มโหฬารเลย
อ๋อพี่คนไทยใช่ไหม
สุดโต่ง It's huge.
I'm not คนไทย I'm mix mix Papua New Guinea and Thai. I speak a little of Thai, a little bit of Thai.
อ๋อโอเค
Do you have bigger size?
This one uh, size size
Can I try? Come here. I I feel shy a little bit.
This new.
Wow, looks nice. Too small.
Cannot.
Too small. Sorry. Sorry, sis. Check it out for me.
เสียดายมา ก
<laughs> How much? Eleven
Eleven นะ
and nine hundred K, eleven K. Wow, why is so expensive, sis?
ของกอม
อ๋
แบรนด์
Ah, brand name.
อ
Ah,
ก่อน
โอ้โหไม่รู้จะพูดไทย
very good. That is too small. You can mix. You can mix. It's fine. Your English good. I like it.
อ๋อโอเค
Please speak English.
Everything so small. Everything so small. Can I try this?
Yes.
How much?
Uh, this
Mm, this, this.
um four hundred
No.
four hundred everything.
Oh, try, try, try.
I uh, speak English a little bit.
It's okay. Come here. I will ask you something. ลูกค้าฝรั่งเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ
ปิดดิวได้ไหมเวลาพูดภาษาอังกฤษได้
ได้
นี่ภาษาอังกฤษเลิศไหม
ก็พอพอสื่อสารได้รู้เรื่องให้เขาแบบเข้าใจ
เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมลูก
สำคัญนะสำคัญมากตอนแรกหนูไม่เคยมองว่าสำคัญเลย
สำคัญใช่ไหมเออ จริงเหรอ
จริงหนูไม่เรียนเลย
จนกระทั่งอุ้ยจริงเหรอ
จนกระทั่งได้มาทำร้านเนี้ยแล้วแบบหนูว่าน่าตั้งใจเรียนอังกฤษนะหนูยังแบบพูดเลย
เราเป็นไงตอนนี้ ปิดดิวได้
ใช่ค่ะ
ถ้าฉันใส่ตัวนี้ได้ เนื่องจากเธอพูดภาษาอังกฤษกับฉันเดี๋ยวฉันจะซื้อสองตัว ไม่กล้าใส่หรอกกลัวลองพื้นขึ้น
ใส่ได้ค่ะใส่ได้ใส่ใส่
โอ้ head first ใช่ไหม โอเค so ตอนนี้ลูอยู่ก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้ปิดดีลได้
บางทีก็ได้ฟังจากลูกค้ามาแล้วก็จะจำแล้วก็ไปแปลแล้วก็ว่ามันแปลว่าอะไรแล้วก็จำมาใช้
เออ เออ กลัวการพูดภาษาอังกฤษไหมคะ ไม่กลัวแล้วเนอะ
เมื่อก่อนกลัวแต่มาทำงานหนูว่าไม่กลัวเพราะถ้ากลัวมันจะไม่ไม่มีงานทำ
นี่ไง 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 แน่นเหรอ นี่ไง
ได้
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
อุ้ยเสื้อใส่
นี่ก็ได้ไปก่อนเลยนะ
ใช่ได้
โอเค ที่จริงอ่ะ ไม่ได้เท่าไหร่ แต่จะซื้อเพราะว่า you speak English with me and I and I will buy this one too. Okay, how much นะ
Four hundred
four hundred ป่ะ อันนี้ ด้วย
buy buy two เออ eight hundred.
อืม thank you เรียบร้อย Thank you so much. I bought this because you speak English with me. See you ค่ะ บ๊ายบาย สรุปนะคะวันนี้เนี่ยเราไปจตุจักรมาแล้วก็ไปหมอชิตเนาะซึ่งเป็นการปลอมตัวกับคุณโลเซ่เออไม่ใช่
โรซี่
เราสองคนดูกลมกลืนแล้วก็ทุกคนเชื่อหมดเลยว่าเราเป็นชาวต่างชาติ
เขาพูดภาษาไทยด้วยตลก
เพราะว่าเราพูดภาษาไทยได้นะคะชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะพูดภาษาไทยได้ เพื่อความน่ารักของการมาเยี่ยมเยียนบ้านเรานะคะมาที่ประเทศฉันสินะคะโอเควันนี้จะบอกว่าค่อนข้างประทับ
จ้ะ
ค่อนข้างประทับเนาะในเรื่องของการที่แบบ พนักงานที่ขนส่งนะฮะเป็นคุณคุณลุงคุณป้านะพูดภาษาอังกฤษดีฉะฉานนะฮะแล้วก็ตอนเราไปจตุจักรเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษแบบสำเนียงไทยๆสนุกสนุกเนาะคนก็จอยแล้วคนก็พูดภาษาอังกฤษกับเราเนาะไม่เขินไม่อายด้วยเนาะก็พูดภาษาอังกฤษมาก็พูดภาษาอังกฤษกลับแบบเก๋ๆน่ารักนะคะฉันชอบฉันชอบ culture นี้ต่อให้เราพูดภาษาอังกฤษแบบไทยๆนะฮะเขาก็ตอบกับเรานะฮะถือว่ามารณรงค์ให้คนแบบใช้ไทยคำอังกฤษสี่ห้าคำกันดีกว่าดีไหม
เออ
เนาะเพื่อเป็นการนะฮะเอ่อปลุกปั้มปลุกปั้มวะเขาเรียกอะไรปลุกปั้นเอ่อการพูดภาษาอังกฤษแบบสนุกสนุก
ปลุกปั้น เออ
เนาะคนไทยจะได้ไม่เขินไม่อายในการใช้ภาษาอังกฤษกันดีไหมฮะทุกคนอยากจะให้ไปแบบ
ให้ มีความ
vlog พูดภาษาอังกฤษที่ไหนอีกก็ลองเมนมาดูแล้วกันเนาะเพื่อเดี๋ยวเราจะไปสนุกสนุกถือกล้องไปคุยภาษาอังกฤษกับคุณก็ได้ค่ะเตรียมตัวเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษไม่น่ากลัวค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอคุณเองนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย